เว้ามาเว้าผู้เดียวก็คอแห้งแล้วบัดนี้ เฮ็ดหยังหนอ ไปส่งน้องบุญมายังบ่มาบ่ ส่งน้องบุญมาขึ้นห้อง ไปนอนกับหม่ามี้เขา พระพี่เลี้ยงท่านชาย เป็นไดน้อ คือมิดจีหลีน้อ พี่น้องทางใดน้อ <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็สิไปแล้วเนาะ คันบ่มีผู้ใดหลงทางมาอีก หลงทางมาแล้วก็มาพิมพ์ทักทายหนูแหน่ค่ะ หนูอยู่ผู้เดียวหนูเขินค่ะ หรือว่าสิอยู่ยาวๆฮอดห้าทุ่มพู้นเนาะ มื้อวานนี้ไป ไลฟ์สดอยู่ในอันรถแท็กซี่ ไปธุระ พาหลานไปหาหมอพู้นไปงามวงศ์วานไปไกลไกลพี่น้อง ไคแหน่แต่รถบ่ติด ไปหาสาวลาวอีกผู้หนึ่ง ไปหาน้องเบียร์ น้องเบียร์บ่สำบาย น้องเบียร์เป็นไข้ กว่าสิได้กลับมาก็ดึกแล้วประมาณสองทุ่ม ไคแหน่แต่ฝนบ่ตกเป็นวันอาทิตย์รถบ่ติดปานใดขากลับ แต่สิขากลับหรือขามาขาไปขามาก็ส่ำเก่า ค่ารถส่ำเก่า ไปกลับพอดีพันหนึ่งค่ารถนั่งแท็กซี่ เดี๋ยวลงไลน์สิโทรถามเป็นแนวใด เซาแล้วบ่ไข้ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่คนเดียวเนาะ ผู้สาว อยู่ห่างไกลพี่น้อง มาเฮ็ดงาน ดูแลเจ้าของหั้นแหละ อีกจักเล็กจักน้อยก็ไปแล้วเนาะ เว้าผู้เดียวมันก็เขินเดะ หนูก็เขินเป็นเดะ